เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอเวอร์ซูกันอีกแล้วนะครับและในคลิปนี้นะครับคุณผู้ชมก็ตามปกคลิปเลยก็คือเราจะมาสุ่มนะครับก็คือจะเป็นกล่องสุ่ม เอ็กซ์ เอ็ม แปด นั่นเองซึ่งเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด Evo นั่นเองนะครับคุณผู้ชมนี่สำหรับคนที่พลาดตัว Evo ไปตอนนั้นนะครับนี่ก็คือจะเป็น skin ตัวนี้นั่นเองนะครับ โอ้โหอัตราในการยิงสองหน่วยนะครับแล้วก็ความเร็ว reload เนี่ยลบไปหนึ่งหน่วยแล้วก็ความแม่นยำเพิ่มอีกหนึ่งหน่วยนะครับก็ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวที่สุดที่สุดเลยนะครับใน เอ็กซ์ เอ็ม แปด เนี่ยเรียกได้ว่าตัวนี้น่าจะโกงที่สุดแล้วนะครับในบรรดา เอ็กซ์ เอ็ม แปด ผมก็ใช้ตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับซึ่งผมมีอยู่แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาลองสุ่มดูห้าสิบกล่องนะครับแต่ว่าไม่ใช่ ไอ ดี นี้เพราะว่า ไอ ดี นี้ผมมีอยู่แล้วเดี๋ยวลองดูนะครับเพราะว่ามันไม่มีเกลือเลยเว้ยคุณผู้ชมไม่มีแบบพวกอ่าตัวสัมภาระอะไรไม่มีเลยนะครับมีแต่เฉพาะพวกอ่านี่เห็นไหมคุณผู้ชมมีเศษคริสตัลเศษคริสตัลก็เอาไปแลกได้นะครับเป็นผลึกคริสตัลแล้วก็มีผลึกคริสตัลแล้วก็อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ได้ปืนอยู่แล้วไปใช้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็เรียกได้ว่าไม่มีเกลือสักนิดเลยนะครับคุณผู้ชมเรียกว่าเกลือได้หรือเปล่าเจ็ดวันสามวันยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ถือว่าไม่เนาะยังไงเราก็ได้อ่าปืนมาเล่นอยู่ดีนะครับได้มาเล่นอยู่ดีเพราะว่าปืนตัวนี้เนี่ยมันโกงมากๆเลยก็ตอนนี้ไม่ได้ถูกอยู่ใน Lucky Royale นะครับเพราะว่าในตู้สุ่ม Evo เนี่ยมันไม่ใช่เป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับแต่มันเป็น ยู เอ็ม พี นั่นเองนะครับตอนนี้ก็คือไปสุ่มกันได้เหมือนกันนะครับสำหรับ ยู เอ็ม พี ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าก็มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับคุณผู้ชมก็เป็น skin เกี่ยวกับสัตว์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คือ Cardboard Animal ยู เอ็ม พี นั่นเองนะครับก็มีตั้งแต่เท่าไหร่คุณผู้ชมมีม้าลายเห็นไหมคุณผู้ชมนี่มีหมีอ่านี่มีเสือด้วยแล้วก็มี alligator ใช่ไหมเออน่ารักมากคุณผู้ชมครับอันนี้ก็สามารถมาสุ่มกันได้นะครับก็คือจะเป็นปืน Evo ใหม่ของ ยู เอ็ม พี เลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นปืนแรกเลยนะครับใน ยู เอ็ม พี ก็สามารถมาสุ่มกันได้ตลอดทั้งเดือนกันเลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมมาใหม่เหมือนกันนะคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นกิจกรรมนักรบต่างแดนนั่นเองนะครับนี่นักรบต่างแดนการกลับมาของนักรบหัวขาวนั่นเองนะครับก็เป็นหัวขาวที่หลายคนต้องการนะครับก็กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับบางคนบอกว่าได้ในราคาห้าสิบเพชรก็มีนะครับก็คือเป็นการหมุนพิเศษเนี่ยกดหมุนแบบเนี้ยบางทีก็ได้ห้าสิบเพชรก็มีนะครับคุณผู้ชมนี่บางคนก็ได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็ถือว่าดวงดีสุดๆไปเลยนะครับเดี๋ยวใครได้อะไรที่แบบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันออกง่ายแบบหรือเปล่าขนาดนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าเห็นผมเคยเห็นแบบมีคนบอกว่าเฮ้ยได้ห้าสิบเพชรก็มีนะคุณผู้ชมสำหรับหัวขาว <laughs> เออมันก็แบบเออมันก็ดวงดีเกินนะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันมีจริงหรือเปล่าอ่าสำหรับใครที่สุ่มแล้วได้ห้าสิบเพชรก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะครับนี่ก็มาสุ่มกันได้นะครับก็เรียกได้ว่ามาแล้วก็อย่าพลาดนะครับเดี๋ยวอาจจะแบบหายไปอีกนะครับสำหรับหัวขาวก็รีบคว้าไว้นะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดจนถึงยี่สิบสามเลยนะครับนี่และกิจกรรมสายฟรีก็ฝากไว้หน่อยละกันนะคุณผู้ชมครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีคิวใส่เต็มเน้นๆนั่นเองนะครับเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ยสังหารให้ครบห้าสิบเนี่ยก็คือได้รับไปเลยนะครับเป็น skin ระเบิดตัวนี้นะครับ Grenade เอฟ เอฟ ดับเบิลยู เอส นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วก็จะเป็นตัวบัตรสร้างห้องคู่ตัวกวนนั่นเองนะครับผมคิดว่าหลายๆคนก็คงไปเล่นกันแล้วนะครับเป็นไงบ้างคุณผู้ชมสนุกกันหรือเปล่านะครับผมว่าน่าจะแบบมันดีอะผมว่ามันป่วนดีมันสนุกดีนะครับโหมดใหม่เนี่ยนะเออใครอยากให้อ่ากลับมาอีกกิจกรรมตัวนี้อยากให้มีมาอีกแจกบัตรสร้างห้องอีกก็ฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าหลายๆคนชอบหรือเปล่าสำหรับโหมดนี้นะครับแล้วก็เป็นไงกันบ้างทำภารกิจน่าจะได้รับครบทุกคนแหละมีแต่ผมนี่แหละ ยังคิวไม่ถึงห้าสิบคิวเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ก็สามารถทำภารกิจกันได้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบสี่เลยนะครับและสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะไปสุ่ม เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับฝากกิจกรรมสุดท้ายไว้หน่อยละกันนะครับอัปเดตนี้เลยนะครับก็คือไหนนะไหนนะใหม่เลยนะครับนี่นี่เลยนะครับคุณผู้ชมก็คือจะเป็นสองเพื่อนซีท่องอวกาศนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปเลยก็นำมาขายแล้วนะครับเป็น skin คู่หูเดกิดากอนกาเล็กซี่นั่นเองนะครับนี่อย่างเท่เลยนะจัดไปเลยนี่โอ้โหเท่มากคุณผู้ชมดากอนสีม่วงหุยอย่างเท่อะแล้วก็มีท่าทางมาใหม่ด้วยใช่ไหมเป็นท่าทางอะไรอ่ะเออเป็นท่าทางของมูนี่นั่นเองนะครับอ่าผมยังไม่มีมูนี่มันเลยไม่ได้นั่นเองนะครับผมลืมสุ่มมูนี่อ่ะเฮ้ยอดเลยนะครับเออเป็นว่ามาซื้อกันได้นะครับสำหรับอ่าท่าทางมูนี่แล้วก็ skin ของดราก้อนสีม่วงนั่นเองนะครับเอาละคุณผู้ชมทีนี้ก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับกล่องสุ่ม เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับผมจัดมาห้าสิบกล่องเลยครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลงทุนกันเลยนะครับอยากรู้เหมือนกันว่าเราจะได้ถาวรหรือเปล่าอีก ไอ ดี ของผมนะครับซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ยมันมีถาวรอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นปืนที่โกงที่สุดของ ไอ ดี ของผมเลยนะครับก็คือผมว่า เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตัวนี้แหละโกงที่สุดแล้วนะครับเพราะเป็นปืน อี โว ด้วยเออไม่ตอนนี้คือไม่นำกลับมาขายแต่ว่านำมาขายเป็นรูปแบบกล่องนะครับเดี๋ยวถ้าผมแล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยแล้วกันนะครับไปกันเอาละคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่อีก ไอ ดี หนึ่งแล้วนะครับย้ำว่าเป็นเซิร์ฟไทยนะคุณผู้ชมครับนี่เป็นเซิร์ฟไทยนะครับเผื่อใครบอกว่าเอ้ยเป็นเซิร์ฟนอกอีกแล้วไม่ใช่นะคุณผู้ชมเป็นเซิร์ฟไทยเลยนะครับก็เป็นกิจกรรมมาใหม่วันนี้เลยนี่ก็คือจะเป็นกล่องสุ่ม เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตัวนี้เลยนะครับ ดี แท็ก นั่นเองนะครับผมก็จัดมาทั้งหมดห้าสิบหกกล่องนะครับโหไม่ได้ให้มันรู้ไปนะครับวันนี้เนี่ยมันต้องได้แน่นอนเลยนะครับดูดิโหปืนอย่างเท่เลยนะฮะนี่ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเปิดกันเลยแล้วกันนะครับผมมีด้วยกันห้าสิบหกกล่องนะครับก็ของที่ผมอยากได้ก็คือเป็น เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับรองลงมาก็คงจะเป็นตัวผลึกคริสตัลนั่นเองนะครับถึงไม่ได้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ก็ขอผลึกคริสตัลก็แล้วกันนะครับมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับห้าสิบหกกล่องสำหรับกล่อง เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตัวที่โกงที่สุดในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับห้าสิบกล่องนะครับผมจะเปิดไปยี่สิบกล่องเลยนะครับไม่กักเลยนะครับไป หุยมาหรือเปล่าโอ้โหมาสามวันสามวันยี่สิบชั่วโมงโอเคได้เศษคริสตัลมาหนึ่งนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ห้าสิบเอ็ดก็ยังได้อยู่นะครับปั๊บยังไม่มานะครับโอ้โหถือว่าได้รัวๆเลย <laughs> ได้รัวๆเลยคุณผู้ชมครับยังไงเราก็ได้เช่าอยู่แล้วแหละคุณผู้ชมนี่ไม่เป็นไรเฮ้ยได้เศษคริสตัลมาแล้วอุ้ยได้ห้าสิบเอ็ดแล้วโอ้โหยังเยอะ ไปฮะโอ้โหยังไม่ได้ถาวรเลยนะตอนนี้ก็คือเรายังได้เช่าอยู่นะครับไปเรายังเหลืออีกสามสิบหกกล่องนะฮะไปเลยแล้วกันนะครับอีกสิบกล่องปั๊บ เฮ้ยโอ้ยเจ็ดวันคุณผู้ชมตกใจหมด <laughs> เจ็ดวันอุ้ยมาหรือยังมายังโอ้โหได้สิบสามชิ้นแล้วคุณผู้ชมครับปั๊บโอ้โหหมดแล้วโอเคไปคุณผู้ชมอุ้ยหมดเร็วจังอ่ะไม่หมดเร็วอย่างนี้อ่ะสิบสองกล่องไป อุ้ย ไม่ได้คุณผู้ชมครับ ปั๊บโอ้โหไม่ได้อ่ะเฮ้ย โห อีกสิบสี่กล่องนะคุณผู้ชมครับอ่ะผมจะเปิดทีละห้าดูดีกว่าปั๊บ โอ้โห เฮ้ยผมเปิดทีละกล่องดูดีกว่าโอ้โหไม่ออกเลย ไม่ออกเลยโอเคฮะเราถึงเวลาเจ็ดกล่องสุดท้ายผมจะไม่กักเลยนะครับเจ็ดกล่องสุดท้ายเรามาเปิดกันเลยแล้วกันนะครับ เจ็ดกล่อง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 เอาห้ากล่องก่อนกันแล้วกันนะครับสองกล่องเหลือเก็บไว้เปิดทีหลังปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ โอ้โห มาเปล่ามาเปล่าโอ้ไม่มานะครับตอนนี้ผมได้กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย <laughs> น่าจะได้เกือบหลายเดือนแล้วอะตอนนี้โอ้โหได้หกสิบเอ็ดชิ้นแล้วครับสำหรับเศษกิตันนะครับมาอีกสองกล่องนะฮะไปเลยฮะสองกล่องปั๊บโอ้โห เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าผมได้ไปกี่วันนะครับเรียกได้ว่าผมเปย์มาเนี่ย หนึ่งพัน บาทเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันกล่องละยี่สิบบาทเลยนะครับคุณผู้ชมอย่างแพงเลยนะครับ <laughs> เรียกได้ว่าเปย์มา หนึ่งพัน บาทนะคุณผู้ชมครับเพื่อแบบ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตัวเดียวอ่ะมันจะได้หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ได้มาแล้วห้าสิบสี่วันนะคุณผู้ชมโอ้โห หนึ่งเดือนเต็มๆเฮ้ย ไม่ได้เลย ได้เช่ามานะคุณผู้ชมครับโอ้โหก็แอบเสียใจนิดหน่อยแล้วก็แอบเสียดายตังค์นิดหน่อยนะครับ หนึ่งพัน ไม่น่าเลยนะครับถ้าแบบมันได้ถาวรมันก็ง่ายเกินไปมั้งเพราะว่าคนที่สุ่มปกติก็คือมัน skin มันแบบอ่าค่าสถานะมันเหมือนกันเลยแล้วก็คนที่สุ่มปกติเขาจะร้องเอาว่าเออสุ่มแบบนี้แล้วมันได้ง่ายกว่านะครับไม่งั้นเขาก็สุ่มแบบนี้กันหมดแหละเนาะคุณผู้ชมเนาะเออถ้าสุ่มแบบในตู้เพราะว่ามันในตู้เนี่ยมันจะมีพวกพิมพ์เขียวด้วยเอาไปแบบหินแปลงร่างด้วยโหหลายอย่างมูลค่าเยอะมากกว่ามั้งคุณผู้ชมผมสุ่มไปแค่ หนึ่งพัน บาทอาจจะแบบยังไม่ออกหรือเปล่านะครับแต่ไม่แน่อาจจะอยู่ที่ดวงบางคนก็กล่องเดียวก็ออกก็มีนะครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นที่ดวงของแต่ละคนเนาะแต่ว่าผมเนี่ยก็ลาบมาหลายกิจกรรมแล้วเนี่ย <laughs> หลับจำมาหลายกิจกรรมแล้วเนี่ยผมก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยได้มาห้าสิบสี่วันเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับแต่ว่าผมไม่แนะนำให้สุ่มเยอะแบบผมนะเสียดายตังค์จริงเลยนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าผมก็ได้ใช้เอามาใช้แหละถือว่าคุ้มอยู่นะครับถือว่าคุ้มกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าคลิปวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้สุ่มอะไรอีกก็ลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ